เนื่องจากผมลงคลิปนะครับปัญหาเกี่ยวกับถนนพังนะครับก็มีการคอมเมนต์เข้ามาค่อนข้างเยอะเลยครับเนาะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของรถอ้อยนะครับทำถนนพังนะครับจริงๆหลายคอมเมนต์ก็บอกว่า พังเพราะถนนไม่ได้มาตรฐานนะครับแล้วมีการซ่อมบำรุงเนี่ยก็คือที่ผมทำคลิปนะครับเป็นใช้วิธีการปูนโบกนะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะผมไม่ได้ว่านะครับเพราะบางครั้งเนี่ยบางท่านก็อาจจะอัดอั้นตันใจนะครับว่าเฮ้ยโทษแต่รถอ้อยไม่โทษผู้รับเหมาทำถนนนะครับเสียงมันก็เลยแตกเป็นสองฝักสองฝ่ายนะครับก็ว่ากันไปนะครับทีนี้ว่าในเรื่องของการแก้ปัญหาเราอย่าไปมองตรงนั้นนะครับจริงๆเนี่ยก็เฒ่าแก่หรือผู้มีอิทธิพลนะฮะ ชาวบ้านเนี่ยในพื้นที่นี่แหละให้ข้อมูลผมมานะครับโดยเฉพาะเฒ่าแก่ในพื้นที่เนาะเพราะว่าเขาขับรถอยู่ในย่านนั้นน่ะบางทีทางมันพังมันอะไรมันก็ลำบากนะฮะที่จะใช้ชีวิตเนาะแต่ถ้ามันมีการพัฒนาการปรับปรุงนะฮะมันก็จะเป็นสิ่งดีนะฮะ ทีนี้ผมไม่รู้ว่าเขตที่ผมไปถ่ายเนี่ยนะครับมันอยู่ในเขตหมู่ไหนตำบลไหนนะครับรู้แต่ว่าอยู่ที่เขตอบต.ภูน้ำหยดนะครับอบต.ภูน้ำหยดเนี่ยถามว่ากำลังมีการปรับปรุงพัฒนาค่อนข้างเยอะนะครับย้าย จากที่ตั้งเดิมไปอยู่ที่ตั้งใหม่อันนี้น่าจะเขตภูน้ำหยดเนาะหรือถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับนะฮะแต่ว่าเส้นทางที่จะเข้าไปอบตเนี่ยก็ยังมีการปรับปรุงอยู่นะอันนี้ผมเข้าใจในส่วนนี้เพราะว่าต้องใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากเจ้าของที่นะครับบริจาคให้กับอบตเนี่ย10 ไร่นะครับ10 ไร่เลยนะครับแล้ว ได้นายกท่านใหม่ไม่ใช่ท่านเดิมนะครับอบตภูน้ำหยดนะครับทีนี้วิธีการร้องขอนะครับร้องขอโครงการนะอันนี้มันมีประโยชน์นะไม่ใช่ว่าเราจะไปบ่นว่าถนนไม่ได้ซ่อมเราไปโทษภาครัฐอย่างเดียวนะครับโทษผู้รับเหมาอย่างเดียวนะครับเราก็ต้องเป็นหูเป็นตานะครับสอดส่องนะครับนำเสนอข้อมูลเข้าไปด้วย หน้าที่ของสอบตนะครับนะหนึ่งในหน้าที่หลักเลยนะครับนะฮะสะท้อนความต้องการรับฟังความเดือดร้อนและนำความต้องการของประชาชนในเขตเลือกตั้งเข้าสู่ที่ประชุมสภาเพื่อเสนอโครงการพัฒนาครับเนี่ยนะฮะเราเลือกเขามาแล้วนะครับเราก็ต้องให้เขาทำงานนะครับนะไม่ใช่ว่าเข้าประชุมสภาอย่างเดียวนะครับตามสมัยประชุมปกติเลยแต่ไม่นำเสนออะไรเลยนะครับก็ต้องรับฟังประชาชนเนาะสอบตนะแล้วเราได้นายกใหม่นะครับทีนี้มันจะเชื่อมโยงกันไปเองนะครับถ้าทางอบตไม่มีงบประมาณก็อาจจะร้องขอไปที่อบจนะครับก็จะนำไปถึงท่านอัครเดชทองใจสดนายกอบจนะครับเพราะจริงๆในคลิปมันจะมีกล่าวถึงท่านด้วยนะครับ โครงการมันไม่ได้เข้าไปหรือเปล่านะที่ผมสงสัยเนี่ยนะครับไม่ได้นำเสนอหรือเปล่านะครับสอบตทำหน้าที่ขนาดไหนเพราะมันต้องตามขั้นตอนครับมันไม่ใช่อยู่ดีเราไปถามท่านนะบอกท่านทำไมถนนเส้นนี้ไม่ทำมันทำไม่ได้นะครับมันก็ต้องไปตามขั้นตอนอันนี้เราก็ต้องมีข้อมูลข่าวสารเราก็ต้องรู้หลักการนะครับก็คือหน้าที่ของสอบต คือรับฟังความเดือดร้อนและนำความต้องการของประชาชนในเขตเลือกตั้งเข้าสู่ประชุมสภานะครับเพื่อเสนอโครงการพัฒนานะสอบตนะแต่ละผมมันมีหมู่บ้านนะหมู่ละคนอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเส้นนั้นน่ะ มันมีกี่หมู่คือมันต้องนำเข้ามันจะมีให้นำเข้าทุกปีอยู่แล้วทุกอาจจะ6 เดือนครั้งหนึ่งนะฮะมันมีประชุมอ่ะเขาก็นำเสนอเข้าไปจนมันผ่านมาได้นะครับแล้วก็มีการพัฒนามาเพราะว่าจริงๆแล้วอบต.ภูน้ำหยดเนี่ยกำลังปรับปรุงพัฒนาค่อนข้างเยอะครับในเรื่องของ การท่องเที่ยวก็ดีนะครับเรื่องของเส้นทางในการที่จะเข้าไปอบต.แล้วผมไปมาล่าสุดก็ทำห้องน้ำไว้สำหรับบริการประชาชนอยู่ด้านนอกนะครับ ผมไปมาจริงกำลังสร้างยังไม่เสร็จนะครับเนาะแล้วก็ไป ลานหินมหัศจรรย์ดึกดำบรรพ์นะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะแต่ว่าเส้นทางที่เข้ามา หลักเลยเนี่ยเข้าไปที่อบต.ภูน้ำหยดเนี่ยค่อนข้างดีครับแต่ว่าเส้นนี้มันเป็นอีกเส้นหนึ่งที่ว่า ชาวบ้านนะครับที่ทำไร่อ้อยเนี่ยส่วนใหญ่เขาใช้ในการสัญจรนะครับแต่ถนนก็อาจจะไม่ได้มาตรฐานจริงนั่นแหละนะครับก็ต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ดูแลกันต่อไปนะครับพอยื่นโครงการผ่านแล้วนะครับก็ต้องมีการติดตามดูแลนะครับประเมินว่ามันผ่านตามมาตรฐานที่กำหนดหรือเปล่านะครับนะฮะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะฮะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับอาจจะมีข้อซักถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ